น่ารักไหมเดี๋ยว
กล้ามขึ้นนะ ถ่ายไม่ได้
ลูกก็โตไปแล้วหนึ่งคน คุณแม่ลูกสอง
แม่อุ้มไม่ไหว
สองนิ้ว
อุ้มไม่ไหว
ขอบคุณไง
อาริกาโต โออิชิ
โอ้ยชี้
แล้วแต่
อร่อยอร่อยอร่อย เลมอน แจนแจน
แจน
มูตะ บอกว่ามึงเป็นหมูอ่ะ
มึงเป็นทำไมอ่ะ
มูตะมูตะใช่ใช่ ทาโกยากิ
อะไรนะ อะไรที่เป็นญี่ปุ่นกูพูดหมดตอนนี้ เอาอีก
เอาอีก เมียบีเมียบี
โซล่า เอากล้องมากล้องมากล้องมาก
ล้องไหนวะ เอากล้องไหนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยชี
เนล
ไปงานเดียวนี่
ถ่ายไหมอ่ะกล้องเยอะแยะ
น้องกัดเล็บเล็บไปนี่หมดแล้วอะ
แล้วถ่ายท่านี้
ญี่ปุ่น
ณจุดนี้กัดนิ้วอย่างเดียว
น้องเมิน
ไปใหญ่โตแล้วตอนนี้ เรื่องคือน้องยังพูดไม่เป็น
งานเดียวลูกสองงานหน้านี่ลูกสี่
ใช่เหรอวะ
เอาให้ใคร อาชิเมะมาชิ
เอ๊ะ
อยากอุ้มแล้วอ่ะ
ไปอุ้มดิไปอุ้มดิ
อะไร
พี่บูอุ้มดิ เนี่ยเอามือออกแล้วเห็นไหมเอามือออกแล้ว
ต้องรู้ว่าเพลงชาติญี่ปุ่น ใช่
ดูหน้าน้อง หน้าเดียว ความจริงแล้วน้องพูดยังพูดไม่ได้เว้ย
จะทำยังไงน้องเข้าใจกว่าดิ
น้องอุดหูแล้ว อุดหูเลยเนี่ยดู
ไปแล้ว
มารุโกะมารุโกะ
อันนี้คือกายละเอียดหลุดไปเรียบร้อย
อันนี้ก็โตใช่ไหม
เปิดดิ ภาษาญี่ปุ่นให้หน่อย เฮ้ย
translator translator
เดนโน้ต
เทคนิค เดนโนต
เดนโน้ตไม่เอาโทรศัพท์กูไป
เขาจะจับโทรศัพท์อย่างนี้
นี่ทำท่านี้ ทำท่านี้ทำท่านี้
แต่ตอนนี้เล็บได้หมดมือไปแล้ว กัดจนเล็บหมดมือแล้วตอนนี้
คือชูมานี่เลือดออกนะ
นี่พูดญี่ปุ่นจนเมื่อยมือ
Hey hey you
ยืม
ยืมแว่นมาให้น้องใส่ โอเค มองแรง
ปรากฏเมหล่นแตก
ทำไม มองอ่อน ไม่คืน อึบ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  อึบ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 
อะไร
ฮะ
นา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 
นา นานี้ก็แปลว่าอะไรไง
แปลว่าอะไร
อะไรวะ ไม่ใช่คน
เปิดเลยเปิด
ประกาศ
ซาบะซาบะปาซาบะ
อายุ
หมูตาหมู
หมูกลับมาอีก
หมูตะ ผู้ร่วมหมูตะ
ありがとうございますบ๊ายบาย
อายอยสิโย
อายองหอมหอมหอม
กัดเล็บสนุกกว่า ไปออกบ้านก่อนเร็ว
น้องเขินน้องเขิน
เป็นพี่นี่พี่ไม่ยอมให้ปล่อยไป
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
จะพูดว่าอะไรดี
บ๊ายบาย
ก็ถ้าเป็นพี่น้องก็ไม่ได้แอวไง
แปลว่า
no no no